สวัสดีครับ ช่องอีสานร้อยแปดพันเก้ามาพบกับแฟนๆอีกครั้งครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังครับ เป็นเพียงแนวทางหวยลาวพัฒนาของประเทศลาวครับ มื้อนี้ได้นำแนวทางหวยลาวพัฒนาครับ ประจำวันที่ 22 พฤศจิกายน 2564 เป็นแนวทางเลขสาเด่นมื้อนี้ครับ เลขทักษะเด่นมื้อนี้ก็มี 2 3 6 7 8 มักหาอยู่ตัวหนึ่งครับ แต่ว่ามันสิหลายตัวโพดครับ 3 นี่อาจสิผู้ใดมักหาก็เปลี่ยนจาก 3 เป็นหาเด้อครับ 2 3 6 7 8 ครับ เป็น 3 ตัวก็ 2 3 6 6 2 7 6 2 8 3 6 7 3 6 8 3 7 8 6 7 8 ครับ จัดมาแบบบ่ได้ตัดเลยครับ เดี๋ยวสิเน้นให้ครับ ช่วงท้ายๆ 2 ตัวก็ 2 3 2 6 2 7 2 8 3 6 3 7 3 8 6 7 6 8 7 8 ครับ ส่วนมากก็เข้าตัวเน้นเด้อครับ มีนานๆที่ครับที่มาเข้าตัวบ่เน้นครับ แล้วก็นานๆสิหลุดครับ วิ่งรูด 2 กับ 7 ครับ ตัวเดียว 7 ครับ นี่แหละครับตัวเน้นครับ 3 ตัวกับ 6 2 7 3 6 8 3 7 8 ครับ 2 ตัวกับ 2 7 2 8 6 7 6 8 7 8 ครับ เน้น 2 7 2 7 6 8 นะครับ 27 กับ 68 ครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆปังๆ สวัสดีครับ